ในการลงทะเบียนใช้ Mindmeister นะครับให้เราเปิดเบราว์เซอร์ไปที่ mindmeister.com ในกรณีที่เรามีบัญชีของ Google นะครับเราก็สามารถจะคลิกไปที่ Continue with Google เพื่อลงทะเบียนด้วยบัญชีของ Google ได้นะครับ หรือคลิกไปที่ Sign up เพื่อทำการลงทะเบียน ในกรณีที่เราต้องการจะลงทะเบียนด้วยบัญชีของ Google นะครับก็คลิกไปที่ Sign up with Google ลงทะเบียนด้วยบัญชีของ Facebook ก็คลิกไปที่ Sign up with Facebook คลิกไปที่ More Service นะครับ เราก็สามารถจะลงทะเบียนด้วยบัญชีของ Office 365 บัญชีของ Apple บัญชีของ Biggerplate ก็ได้นะครับ หรือเราจะลงทะเบียนด้วยบัญชีอีเมลก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะลงทะเบียนด้วยบัญชีของ Google นะครับ ก็คลิกไปที่ Sign up with Google จากนั้นก็คลิกไปที่ Login with Google แล้วก็ไปเลือกบัญชีของ Google นะครับ ก็คือบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถจะลงทะเบียนใช้ Mindmeister ได้แล้วนะครับ และตอนนี้ก็พร้อมสำหรับการสร้าง Mindmap แล้วนะครับ เมื่อเราต้องการจะออกจากระบบนะครับ ให้เราคลิกไปที่มุมบนขวา แล้วก็คลิกไปที่ Log Out เพื่อออกจากระบบ เมื่อเราต้องการจะกลับเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ เราก็คลิกไปที่ Login หรือในกรณีที่เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Mindmeister นะครับ เราก็สามารถจะคลิกไปที่ Login เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกบัญชีตามที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ผมก็จะล็อกอินด้วยบัญชีของ Gmail ของ Google นะครับ เราก็คลิกไปที่ Login with Google แล้วก็เลือกไปที่บัญชี Gmail ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็จะกลับเข้าสู่ระบบของ Mindmeister เรียบร้อยแล้วนะครับ